วันนี้ แค่อยากจะบอกว่าผมได้ CD นะครับเพื่อนๆ โคตรจะมีความสุขเลยครับ นี่ถือว่าเป็นแผ่นที่สองของซีซั่นสิบนะครับ ก็เปิดเกมมาเนี่ยพอรู้ว่า CD ออกเนี่ยรีบวิ่งไปห้องเซฟอย่างไวเลยนะครับ ก็มากันสองคนนะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยอยู่หน้านะฮะ ก็เกิดแถวๆห้องเซฟเอ่อ โพสต์ โปรดักชันนะครับ ก็พอดีเลยฮะ แวะเปิดเซฟนะฮะ ทันใดนั่นเองเนี่ยผมก็ลืมอัดวิดีโอตอนต้นไว้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ มีประวัติการได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆเลยนะครับ แม่ ก็เพิ่งบ่นไปว่าอารีนาออกของแดงให้หน่อยนะครับ เพราะว่า ตาก่อนเนี่ยผมเปิดเซฟอยู่นะครับ มีศัตรูมายิงนะฮะ ของแดงผมเนี่ยตกคาเซฟเลยนะครับ ตาเนี้ย ถือว่าเขาชดเชยให้นะอารีนานะฮะ ถือว่าสุดๆไปเลยครับ ฉันรักอารีนามากๆเลยนะฮะ ถือว่าชดเชยได้แบบว่ามีมูลค่าแบบ สูงสุดเลยก็ว่าได้นะสำหรับของแดงนะครับ แค่อยากจะบอกว่า <sighs> รักเกมนี้มากๆเลยครับผมนะฮะ แตกมาเยอะด้วยนะครับ หาอะไรที่มันแบบว่าปลอบใจปลอบใจมาให้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับอารีนา <sighs> มีความสุขชะมัดเลยว่ะ <laughs>